ทุเรียนลูกที่8ของปีนี้ นี่ จัดอีกแล้วจ้ะทุเรียน ก็กินให้มันหนำใจไปเลย เพราะว่ามันเป็นของโปรดนะคะ เราจะชอบกินแบบว่ากรอบนอกนุ่มในนะ ดูสิ ใหญ่มากอันนี้ใหญ่มากน่ากินสุดๆ ดูสิมันใหญ่มาก ขับรถผ่านอดใจไม่ไหวนะคะ ก็ต้องจอดอีกแล้ว อร่อย กินบ่อยไม่เคยเบื่อ อร่อยมาก ปีนี้ซื้อไปประมาณ8ครั้งได้แล้วมั้ง ชอบเนื้อแบบนี้นะคะ กรอบนอกนุ่มใน อร่อยมาก เป็นคนที่ชอบทุเรียนมาก อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกสุดท้ายของปีแล้วแหละ เพราะว่า
อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกสุดท้ายของปีแล้วแหละเพราะว่า
ปีหน้าก็ค่อยกินอีก <laughs> ปีนี้พอแล้วอะ